กาบสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้เอพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขสุขนเบิร์ดสุมองสุโบนแกยินดีตอนหับเขาชุซองว่าพมีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้โดยมาพบมมพ่อเมื่อน,นี้เนาะทางบ่าวพมีกับเขามาหาทางสร้างห้องน้ำมันเื่อน,น้องแพลวเนาะพี่น้องเนาะมาอัปเดตเบิรงซึ่งว่าเมือ่อวานนี่เพิ่นก็ได้อ,อตกแตง่งภายนอกเนาะพี่นอ้องเนาะสาภายนอกแล้วกะับันนี้กะ เหตุฮอดสายแล้วเนาะเอากระซิมาอัปเดตให้แม่เม่เอฟซีเดบิลงพี่น,อนอ้องเอ้ยกระชื้อน้ำมาฝากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมือนี้กระซิเปลี่ยนโบแมนเอ็มลอยกระเปลี่ยนเป็นน้ำสม้มพี่น,อนอ้องเอ้ยมาฝากเพิ่นก่อนมือนี้กระเดดกะแห้งพี่น้องเนาะก้อนเมฆหลายพี่น,อนอ้องเอ้ยคือสิฝนโบโตกดอกมือนี้ป้าสบายดีตู้ป้าโทูสิแล้วแหละเนาะอันนี้ โดยเัาซื้อน้ำสมมาฝากเด้อโดยอันนี้สาบข้างในบอกสบายดีเด้อายเด้อเป็นอีดอันนี้เนาะพี่น้องตกแต่งภายใน นี่เป็นกรเห็ดล่องแลควนดีเทกันเปืือนนี่เนาะดอกอโดยคือว่าแล้วน้ะตู้เนาะแล้วน้อมือนนิเนาะโอ้คือสีแล้วอยู่ดอกเพราะว่ามือนี่คือพนคือสีบัวต๊กดอกครับวา นี่เพื่อนก็อีดนอะพี่น้องกันไว้ฟังนี่ราะว่เพืนิีเทกันเปื้อนเนาะถือว่าเพื่อนสาบยบร่อยพี iec, ่น้องเลยข้างนอกเนาะนี่จะเป็นบล็อกแก้วบอกพี่น้องเลย มีเอฟซีเป็นทำเข้ามาว่าย่ามันมืดนาะพี่น้องมันกรบโบมืดเด้อพี่น้องเพราะว่าอันนี้เนาะอันนี้แหละคือแบบส่งลมระบายเข้าไปพี่น้องเลยเขาบริสัยส่งลมกเขามีทั้งๆึงเนาะอ่านี่แหละเพราะว่าเข้าบริปิสนนิดพี่น้องเลยเป็นกระิเทกันเปื้อนรอบมันห้องหน้าให้เลยเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเลยดูกาละเอียดอันนี้เพิ่นยังบทานเสร็จให้สั่งฮัวมันนี้เป็นลุยให้มันแล้่วเพิ่อนวะ่ะ เอากรสซิทายห้เบิ้งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าครทำที่สื่อสารกับน้องแพล้วนเ้องว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปถักทายทางเอื้อยเพิ่นก่อนจักหนึ่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเอื้อยอ้ายโดยสบายดีใช้น้องแพลไปใส่ผ้านองก็เป็น โอ้ oh, <sm art> ไปหานองแดงไปิตน้ำนองแดงโดยกินข่าแล้วบ่โอ้ได้ยังกินไหนอ้ยได้ขวกบขวกบเอามาใช้นอเลยชื่อน้ำเขามาคายมาโอ้ตัวโดยโดยคือห้องน้ำกะพฝืนว่าสิแล้วมือนี่เลยเนาะวเนาะเนื่อยยเนี่แห้ง นี <N> ่ก <d ue> <N> ็เ <d> พ <ue> <N> ิ่นเทกันเปื้อนให้แต่ก็แล้วเนาะมีแต่ซิมเจ้าขุดขี้ดินน่ะแหละอันใช้เฮ็ดทางยางฮะเฮ็ดเป็นคันนาไตมาพี่ได้กะอันขุดขี้ดินอ้อมๆแน่บ่เพิ่นเทหั่นนะเพราะว่าเฮาอย่ามันเจื่อนเด้พอะพี่น้องเนาะทางน้องแพเพิ่นก็ไปหาน้องแดงเนาะเฮาก็สื่อสารนําเพิ่นบ่ได้เนาะเอ้ยเนาะโดย <ต>เอ้ยช้อนอยู่แต่ว่าช้อนกับโปเขาใจน,นะแมก่กรบโบตีเพิ่นเ,เอ้ยเนาะเพราะว่าเพื่อนเพิ่นโบได้ยิน<เ>ขันเอาเพื่อนปากโบได้เพื่อนได้ยินกันยังวานายูเนาะเอายังม่าใสออ่อันี้เพื่อนเพราะว่าเพื่นโบได้ยินอันโทรศัพท์ใคมีเอฟซีเพื่อนว่าอันให้เพื่อนลินโรดเอเดอ,เอเดอ้อ่าให้เพื่อนลินโดรดโทรศัพท์นะเพราะว่าเพื่อนกป็นยังได้พัฒนาแบบสมองเพื่อนะนะเอ,อื้ยมันกับพัฒนาไปน้ำให้เพื่อนบึงโลดเนาะ แต่ท mm hmm. like ี่เอื้อยเพิ่นห้ามก็คือเอื้อยเพิ่นบ่อยากให้ลูกนอนเด็กเหมือนบ่เอื้อยโอ้แปดโมเลยช่งให้นอนโดยกำหนดเป็นแปดโมงแรงโดยพี่น้องเอื้อแปดโมงแรงหรือเอื้อยเพิ่นว่าปิดเนาะแม่นและคันว่าอันเฮาเบิ่งเด็กกับมันบอดี้ได้บอดี้แต่สุขภาพอีกอย่างนี่สมมุาติดเกมกะบอดี้คือกันเนาะว่าโทรศัพท์กับบอดี้เฮาใช้เวียกใช้งานกับบอดี้ติดเลยดิ อันคือเพิ่นบริญินเนี่ยมีเอฟซีเพิ่นมันแบบเขาใส่หูฟังเนี่ยเพิ่อนซีด้ยินอยู่ผสมหมดอะเพื่อนเพิ่นฟังโทรศัพท์นี่เพิ่นเอาเข่าใกล้หได้ยินบอกกาได้ยินบริเห็นน้องใส่จากเถื่อเอาแบบเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เพิ่นเบิ่งมันแบบเสอะเอยสมมติคือเล่งเสียงมันขึ้นเนาะแบบฟังเพลงอย่างเพิ่นก็เหงียงหูฟังก่อนหากเส่หูก่อนคือว่าษได้ยินอยุคการเอาเข่าหูเนาะภาษาด้ยินแล้วว่าแบบเว่ะสมุว่าเวลาเพิ่นอยู่ใกล้ห่างเท่าไหร่จะหน่อยเอิ่อนเซงแหงหรือได้ยินบอก อนอกจากกันยู่ใกล้คือแบบนี้ใส่เอื้อยนี่เนาะแต่ต้องถือแบบซีแบบมันกระเถื่อนหมดเด้อันเขาว่าแบบใช้หูฟังเ่ยคือสิได้ยินอยู่เขาว่าเวลาพังหันพังหนีนะเด็กก็สื่อสารกันแบบโนัานเนาะผู้ชึกในหูคนน่ะแบบมันกระทุกระเทือนนั่นได้หนึ่งโดยโดยินก็ได้เพื่อเป็นตาสงสารเฟินเนาะพี่น้องแม่เฟินกับแบบตัวหูกระหูนาะสื่อสารเนาะแม่เนาะ คือคือแม่คือการนั่นตัวหูกะ่ะหูตัวบูหูแม่ก็เล้วไปเพราะว่าอัานชวนมากอันทางฝั่งไทยเพิ่นเพิ่นแบบซิมีตัวแปลภาษาเด้อ,อันแบบคนแบบมีนะแบบพูนว่าบบได้มันซิมีเพิ่นเอามือเฮ็ดแต่ว่าน้องเพิ่นนี่บ่ได้เอามือบ่กชวนมากเพิ่นบ่ได้ใช้มือใส่เมือกับปากคือว่าปากเฮานี่ว่าเวบๆคือว่าแสดงว่าเฮานี่เว้ากับเพิ่นโดยโดยว่าเข้าใจบ่เข้าใจกัเอื้อยกับ่ฮู้หันะ่นน่ะแต่ว่าฮู้เพิ่นบ่ได้ยินเด้ฮู้บ่ได้ยินเนาะ คือทางแม่เพิ่นก็บบางคำกัเข้าใจเนาะแม่เนาะข้อใจชิบุดกินข้าวนี่อก็เข้าใจกินน้ำหรือก็เข้าใจสมมตไิไปถ่ายไปย่างเนาะเห็นแบกเชี่ยมแบกย่างนีง่นนนนแสดงว่าคือว่าลูกนั่นน่ะบ,บอกแม่ว่าชิบุดคุ้มแบบนั่งอ่ะนะคือ,อว่าไปถ่ายนนะโดยโดยแ,และวแบบนี้กับห้องน้ำห้องในสะดวกสบายเลยเนาะเออเนาะบัตรเตลามือนีอ่ชิ้เจ้าใตยย่างอ่ะนะแบบไตยย่างยู่มืดอยู่มืดบ่ ไตหูโคมงเลยแล้วบันเมดเลยกัแล้วแล้วกินข้าวกับจับมือกันโดยกินเตเวนเอาบอกกินเตเวนเอากินเตเวนเลยห้าโมงหกโมงเลยกันเจ็ดโมงเลยก็เริ่มนอนแล้วโดยกันว่าบอกให้ลูกปิดโทรศัพท์แปดโมงนอนดึกเลยแม่เลยกันว่านอนดึกกับเพ่เซ็นตาลิ่นโทรศัพท์แต่ว่าให้เพิ่นเบิึงด้ยเนาะกับศึกษาไปนำมันกับโทรศัพท์กับ ถ้าว่าเขาไปในด้านมันบอดีกับบอดีไปในด้านดีกับดีมันก็มี้อเสียอะไรกับขอบอเสียเนาะอ่ะมีแต่พญายามถ้าว่าอ้านี่ทั้งพอเพ่อนเรือว่าเจ้าพอกดเป็นอะไรกะที่ว่ามันมีดอกอยู่ใน YouTube นะค้นหาเบึงเนาะในหันนะสอนอันสอนภาษาสอนยังนะคำปากคำเบ้าที่คนใบนะอ่าเนาะกสิพธนาไปพี่น้องเลย ไปหาทางสร้างผนก่อนเอ้ยเนาะน้องเพลผนก็ไปหาทางน้องแดงพงงี่น้องเอ้ยไปลินนำกันเนาะถือว่าอันมื้อนี้กะน่นาจะแล้วพี่น้องเอ้ยทางสร้างคนว่าเนาะประตู้ผ้าวดำนาเลยเนาะผู้มือบ่โอ้โดยโดยโ ถ้าใจคอยยัง่เห็ดทื้เดียวหาไม่แล้วรดก็จะเอาเงินห่งห้ย่งลใหม่อ๋อันนี้มันหกแล้วนะเน่แมนแล้วมันง่ายเลมาเว้ยแมนแม่แมนบอก้ดยใจคอยยังไไปมือเดียบกูบอกโอ้ยเรียบร้อยไปเดียวนง่ายแล้วงานเก่าเห็ดง่ายๆได้เป็นต้องซื่นเงี้ยทำใจโดยก็เพื่อนไม่กินข้าเที่ยงคอยไปกับเนี่ยก็จะกูเลยไ่กินขาเที่ยง คืออยู่แซ่งอกกทําไว้ทําขึ้นในนําข้าวเด้อนะองานปูนี่ลําบากแนวนึงเนาะฝนตกนี่ก็เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่นตก้าไมยูาเ็ดก่ได้นีู่ิโย คือสาบีนนาเติบไปเนาะไอเนาะนาเติบไปเนาะโมนี่บังขับโมนี่โอ้โแก้โดยโดยมันตกในขังกระเช้นแก้วไรตน้นัตนี่เนาะนี่กนมนี่ับนี่ไปเอนครตคนั่งเโอ้แนขากี่นี่อันนี้เนาะโดยโดย

bơm vâng sang quanh thì nó về chặt hàng nó bị mưa vừng โอเคเนาะพี่น้องเนาะทางว่าพัมมีกะสซีไทยให้เมย์เนาะอายเอื้อยเอฟซีได้เบิ้งพี่น้องเอ้ยที่ว่าสร้างเพิ่์นนี่กะรวดเร็วทันใจอีลีพี่น้องเอ้ยเนาะทีมงานนี่ประมาณสี่หามือเนาะพี่น้องเนาะเฟิรนเริ่มลงมือแต่ว่าไล่รวมกับประมาณหามือนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่์นสาบข้างในแล้วเพิ่์นกะสิติดประตูเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกเพิ่นก็สิไซสักโคกแล้วกอ่าเทพื้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเทกันเปื้อนเนาะก็ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าว,ว่าทาศีแล้วก็ติดกระเบื้องเนาะหรือว่ากะโลบ้นานเฮากระไ่อีกระค่านึงพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นว่าโดยอาจึงได้คลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชระเซไถ่เด้อเนาะ,นะทางช่งงอง YouTube ช่องสัมฮองบ่าวพามีบ้านนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะต้องขอขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ ดีเมตตาสงสารขอบครัวน้องแพลวพี่น้องเอ้ยโดยถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากสมทบเนาะพี่น้องเนาะมาสั่งหงคัวให้เพื่อนเลยก็ต่อเติมองบนอยู่บนนอนเพื่อนก็ติดต่อมาทางบอพามีได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนะาะบอพามีก็พพ้อสิเป็นสะพานบุญให้ถ้าว่าคำเบา้าทางบวาพามีเบา้าผิดพลาดประการใดเนะาะเบ,บ้บาบรจบบ่งามพ่อแม่พี่น้องเลยกนะ็ต้องขอขอบขอโทษขอภัยพี่น้องเอ๋ยขอบบุญขอบคุณ อเอื้อยและก็แม่เนาะใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะที่เพิ่นเมตตาสงสารนอ้องแพลวพี่น้องไอ้เพิ่นสดสวยเข้ามาสามทานเนาะเพิ่นกระบอกระสองค์ออกน้ำทางเอื้อยและก็แม่เนาะพี่น้องต้องขอขอบคุณขอบคุณในเพิ่อนอยู่ดีมีแห้งเด้อาัฒนาสิ่งใดก็ให้ได้สมคบมุ่งมาัปราัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะบว่าที่ทำธุรกิจการงานค้าขายยังก็ขอให้ราบลืน่นในนาที่การงานบวให้ของบวให้ค่า ขอให้พืนให้มาซันนี่ก็ขอให้กับคืนไปหาพืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อสถูกสำหรับคลิปนี้พ,พี่น้องเอ้ยเนาะก็ลาไปแล้วพอกันตอนแรงคนละเนาะพี่น้องจ่ายเงินให้ส้างสบายดีสบายดี